ให้คุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากันหน่อยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้บรรดาผู้สมัครค่ะก็ต่างลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์นโยบายแล้วก็ขอคะแนนเสียงจากคนกรุงเทพนะคะไปดูกันค่ะว่าแต่ละท่านเนี่ยค่ะไปที่ไหนกันบ้างค่ะเริ่มกันที่คุณชัชชาติก่อนนะคะคุณชัชชาติผู้สมัครหมายเลข8ลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะไปพบกับชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดประชานิเวศ1นะคะก็ไปรับฟังปัญหาในพื้นที่
ค่ะ
คนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจซบเซาท่านก็ชูนโยบายทำกรุงเทพให้ถูกลงเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับคนกรุงนะคะ จากตลาดประชานิเวศ1คุณชัชชาติไปที่ตลาดนัดสวนจตุจักรด้วยค่ะมีคนเข้ามาขอถ่ายรูปเยอะเลยคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจกันเยอะนะคะมาขอถ่ายรูปคนต่างชาติก็สนใจเช่นเดียวกันคนที่มาท่องเที่ยวค่ะมาเดิน
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ของคนกรุงเทพณวันนี้นะครับผมว่า ทางกทมเองต้องพยายามช่วยเหลือให้มากขึ้นกทมเองมีพื้นที่ตลาดเยอะแยะเลยเป็นไม่ได้ถ้ามีที่ว่างเนี่ยให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความลำบากหาตลาดขายไม่ได้เนี่ยช่วยเหลือเขา
ส่วนคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้สมัครหมายเลข1จากพรรคก้าวไกลค่ะเช้านี้ลงพื้นที่3ย่านไปสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะคะก็ไปรับฟังปัญหาจากผู้ที่ดูแลศาลหลังจากที่เจอปัญหาคัดค้านการรื้อถอนศาลเจ้าแม่ทับทิมเพื่อไปสร้างศาลแห่งใหม่ค่ะคุณวิโรจน์มองว่าเรื่องนี้สะท้อนปัญหาการพัฒนาเมืองที่ควรจะคำนึงถึงความรู้สึกของคนในพื้นที่ค่ะ
ที่ผมอยากชวนทุกคนให้มอง คำว่าสวยของเมือง มันไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างหรือแค่ทัศนียภาพนะแต่มันความสวยของมันจะต้องเป็นเมืองที่มีชีวิตเมืองที่มีกิจกรรมที่โอบรับวิถีชีวิตของคนที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้สมัครหมายเลข6พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองไปหาเสียงในเขตประเวศพร้อมกับผู้สมัครสกนะคะไปลงเรือดูโครงการคลองสวยน้ำใส แล้วก็พลิกฟื้นเรือโดยสารในคลองประเวศบุรีรมย์ค่ะพบปะทักทายกับชาวบ้านทั้งสองฝั่งคลองและบอกด้วยนะคะว่าถ้าหากได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากทมก็จะกลับมาสารงานต่อในโครงการเดิมค่ะ
ต่อของเราก็คือจะมีการสัญจรทางน้ำก็คือมีเรือเดินได้อีกจะทำให้มันเหมือนกับ คลองแสนแสบคลองผดุงกรุงเกษมทำนองนั้นนะครับแล้วก็ไปดูความเดือดร้อนของประชาชนว่ามันเป็นอะไรไหมยังไง
ไปดูทางดร.เอสุชัชวีบ้างนะคะผู้สมัครหมายเลข4ที่ ในนามพรรคประชาธิปัตย์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ ดร.เอไปร่วมแสดงวิสัยทัศน์ในเทศกาลหมุนเวียนเปลี่ยนเมืองนะคะ ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าพัฒนาระบบจัดเก็บขยะของกรุงเทพให้มีประสิทธิภาพและตั้งใจที่จะให้กรุงเทพเป็นเมืองที่ปลอดขยะค่ะ
เพราะงั้นแล้วการที่เราเพิ่มรถ นะครับทำรถให้มีขนาดที่เข้าถึงได้รวมทั้งเพิ่มกำลังคน ตรงนี้เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้กรุงเทพนั้นนะครับปลอดจากขยะเน่าเหม็น
ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะที่ผู้สมัครลงพื้นที่กันอย่างคึกคักเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็ได้รับความสนใจเยอะนะ
ซึ่ง ใช่เพราะว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีนะคะที่คนกรุงเทพจะได้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
วันที่ 22 พฤษภาคมนะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นคนกรุงเทพนี่ก็นับถอยหลังแล้วก็เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันพร้อมกับเลือกสก50 เขตกันด้วยนะคะ